เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับรายการทำความรู้จักดารา เอ วี อี พี ที่หกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับโยชิทากะเนโนะนะครับ ซึ่งเธอคือนางเอกที่มีดวงตาทรงเสน่ห์มาก แล้วก็เธอเคยโด่งดังในวงการกราเวียไอดอลมาก่อนนะ จนเลิกเป็นกราเวียไอดอลแล้ว มาเข้าวงการ เอ วี ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เริ่มเข้าสู่ เอ วี ปุ๊บ ความสามารถของเธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสุดจริงๆ ได้รางวัลหนังยอดเยี่ยมด้วย คือ รางวัล เอ วี Open สองพันสิบเจ็ด นะครับ แค่ปีแรกก็ได้รางวัลแล้ว สุดจริงๆ แล้วก็ประวัติของเธอก็คือ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ขนาดของเธอก็คือ สามสิบสาม นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้ว สามสิบสาม นิ้วนะครับ เริ่มเล่น เอ วี ก็คือ สองพันสิบเจ็ด ความสูงก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ก็วันนี้มาสั้นๆนะครับ ซึ่งไปติดตามผลงานของเธอได้ บอกเลยว่าสุดจัด ก็ขอกราบสวัสดีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับผม